นะฮะ
ครับ
ข่าวต่อไปครับแฟนคลับของเป๊กผลิตโชคโอ้โหท่านผู้ชมเกิดมาไม่เคยเห็นทุ่มสุดตัวนะฮะทุ่มขนาดไหนลองไปฟังดูข่าว
ครับ สุดยอดเลยครับสำหรับหนุ่มคนนี้นะครับเป๊กผลิตโชคครับกลับมาดังแบบห้างแตกแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาแล้วก็
ใช่
comeback เอ่อ comeback นะครับพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยนะครับก็ถึงขั้นนะครับทำแบบว่า
ครับ
PALITPROJECT นะครับเพื่อโปรโมทเพลงโทษที่เอาแต่ใจนะครับนะฮะซึ่งเป็นเพลงใหม่ของเขาให้สมกับที่เป๊กเนี่ยเขารอคอยมาสิบปีนะครับซึ่งแฟนคลับเนี่ยนะครับจริงจังมากนะครับเขียนโครงการทำใบเสนอราคาเพื่อให้ในกลุ่มเนี่ยได้ตกลงแล้วก็เลือกกันว่าจะทำอะไรให้กับคุณเป๊กดีนะครับซึ่งยอมรับว่าการทำโปรโมทหรือว่าเอาเพลงลงจอ
เออ
แอล อี ดี นั้นเนี่ยนะครับราคาสูงมากก็ใช่สิครับ
ใช่
ใช่สิครับนะฮะเป็นแฟน
มันใจกลางเมืองขนาด
แต่ดูสิ
ถูกต้อง
นี้
ครับมันขึ้นแล้วจริงๆครับ
ใช่ครับนะฮะแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยก็บอกว่าพร้อมใจกันทำนะครับโดยทางกลุ่มเนี่ยก็จัดทำกระเป๋าขายใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ยอดเนี่ยฮะแบบถล่มทลายเลยนะครับบางคนเนี่ยไม่รับกระเป๋าด้วยซ้ำ
อืม
อืม
นะครับคือขอแบบว่าร่วมแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับเมื่อเป๊กรับรู้ถึงความรักที่แฟนๆทำให้เนี่ยนะครับก็ต้องขับรถวนดูจอ
ร่วมด้วยช่วยกัน
แอล อี ดี กันเลยทีเดียวครับ
โอ
อือหือคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงแฟนๆเขาถึงได้เอาชุดนี้ของเป๊กขึ้นจอ
้
แอล อี ดี เลย
ก็เป็นเพราะว่าท่านี้ค่ะคุณอาค่ะ
ไหนเดี๋ยวก่อนต้องรอนิดนึงก่อนต้องรอนิดท่าไหนอาจารย์
เดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นเป๊กเขาทำไง
เดี๋ยว เอาเป๊กเป๊กก็ทำเหมือนกัน
เออเป๊กเขาทำแต่ว่าเป๊กเขาลิ้นยาวคุณเยอะเลยเขาลิ้นสั้นมาก
หนู
ของคุณลิ้นน่าเกลียดมากเลย
หนูหนูกลัวคนดูจะรับไม่ได้
เออคุณคิดดูนะเดี๋ยวนี้นะเป๊กเขาไม่ธรรมดาแล้วนะเขาแบบว่าเขาไปแบบก้าวไปแบบไกลๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จที่ได้รับและความรักที่มาจากแฟนเพลงของคุณนะครับเป๊กครับครับผมและก็
ครับ ครับ ใช่ครับ